เชฟจอมหอมครัววันนี้มาสอนทำต้มกะทิไข่มดแดงใส่ผักหวานนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ใต้ก็เลยมีวัตถุดิบเต็มไปหมดเลยนะครับ รอบบ้านไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เชฟจะมาหยิบเอาวัตถุดิบรอบๆบ้านเนี่ยมาทำกับข้าวกันดูครับ เริ่มต้นก็ไปสอยไข่มดแดงก่อนเลยครับ โอ้โห ตอนนี้มดกัดเต็มตัวไปหมดเลยนะครับ <laughs> แต่สนุกดีครับ นี่ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเด็ดผักหวานต่อครับ สดๆเลยครับวันนี้วัตถุดิบของเรา อืม ยังไม่พอครับ เชฟไปเอามะพร้าวมาขูดเองด้วยครับ สับเองขูดเองไปเลยครับ อ่ะ มาเริ่มทำกันเลยครับ เด็ดผักหวาน หนึ่งร้อยกรัมนะครับ เริ่มตั้งกระทะนะครับ ใส่หัวกะทิลงไป สามร้อยมิลลิลิตร ครับ ใส่หอมแดงบุบห้าหัว กระเทียมบุบอีกห้ากลีบนะครับ ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยกะปิกุ้งนะครับ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ เคี่ยวด้วยไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ผักหวานลงไปร้อยกรัมครับเมื่อผักหวานและรสชาติของเราได้ที่แล้วเนี่ย เราจึงใส่ไข่มดแดงลงไปนะครับ แล้วก็ดับแก๊สเลยนะครับ คนเบาๆนะครับ อย่าคนแรงไม่งั้นเดี๋ยวไข่มดแดงก็จะแตกหมดผมจะใช้ไข่มดแดงเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้ตัว มันก็เลยจะไม่เปรี้ยวมากนะครับ จะออกมันๆครับ หวานๆ เสร็จแล้วครับ น่ากินมากๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ ถ้ามาใต้ไม่ควรพลาดนะครับ เมนูนี้ไข่มดแดงครับ